พี่น้องที่มาจากบางกลางรัตภูมิควรเนียง สองที่สองถีพี่น้องทางไทยพุทธทางมุสลิม
ความตั้งใจอย่างยิ่งยวดทุกคนก็เห็นความสามารถของท่านแล้วนะคะท่าน
จะ ทดสอบความตั้งใจของพี่น้องตอนเช้า
อย่างเป็นทางการครับกับผม และในในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีท่านรอง
ประเทศไทย จะไม่ยอมให้ใครมาทำลาย ชีวิตไม่จีรัง แต่แผ่นดินต้องยั่งยืน อยากเห็นเธอฟื้นคืนและสดใส ถ้าตัวฉันเองอยาก แต่มีเพียงสองมือ
นะข้างหลัง เห็นหน้ากันหรือเปล่าไม่รู้ข้างหลังนะหลับอยากไป นะพวกเราไม่ใช่คนเก่งแต่อย่างที่ท่านผู้ว่ากล่าวเมื่อสักครู่คือ การทำงานที่มีผลสำเร็จ
ยกเป็นแค่ไหน